จริงๆแล้ว พี่ไม่ได้เป็นพี่บัดดี้ของดาวเหนือนะ
พี่ทีพูดเรื่องอะไรอ่ะ
พี่แค่อยากบอกเรื่องที่พี่ค้างคาใจมานานมากแล้วอะพี่ขอโทษนะดาวเหนือพี่พยายามเป็นคนนั้นของดาวเหนือมาตลอด
แล้วใครเป็นพี่บัดดี้กับผมอะ
ไอ้นายไง พี่บัดดี้ดาวเหนือวันนั้นถ้ามันไม่ได้ไปหาแม่มันก็คงเอาของขวัญไปให้ดาวเหนือเองอะแล้วคนที่ดาวเหนือชอบวันนั้นก็อาจจะเป็นไอ้นายไม่ใช่พี่